5 ข้อกับข้อดีของที่ดินจัดสรรนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับธนพัฒน์ชินทิพย์หรือเซียมอสังหานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีการซื้อที่ดินจัดสรรครับหรือบ้านจัดสรรนะครับ ผมรวบรวมมาแล้ว 5 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ ที่ดินจัดสรรส่วนใหญ่แล้วจะทำเลดีนะครับร้อยละ 80-90% ส่วนใหญ่แล้วจะมีกลุ่มจัดสรรเนี่ยครับไปค้นหานะครับไปค้นหาที่ดินแปลงใหญ่เนี่ยจะไปอยู่กับมหาเศรษฐีนะครับหรือว่าไปอยู่กับนายทุนนะครับซึ่งเราโอกาสที่จะซื้อกับเขาก็ยากครับเพราะว่าเขาขายในราคาเป็นแปลงใหญ่นะครับแล้วทีมงานจัดสรรหรือนักพัฒนาอสังหาเนี่ยก็จะมาแบ่งล็อกขายนะครับแล้วเราก็จะได้ทำเลที่เขามองเหมือนกับกลุ่มยักษ์ใหญ่เลยนะครับเหมือนกลุ่มมหาเศรษฐีที่เขามองไว้แล้วนะครับเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นอาจจะขายแพงสมมุติว่าได้มาไร่ละ1 ล้านบาทอาจจะเป็นไร่ละ1,200,000 บาทที่เราแต่เราก็ได้ซื้อในทำเลที่เขาจับจ้องเหมือนกันนะครับก็คือเอามาแบ่งปันกันนะครับข้อที่2เลยนะครับที่ดินจัดสรรนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับผ่านการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นหน้ากว้างคูณยาวหรือว่าผ่านการวิเคราะห์หลากหลายอย่างนะครับก่อนที่จะมาจัดสรรนะครับมันก็แล้วแต่คุณภาพของทีมงานนั้นนะเพราะว่านะครับที่ดินแต่ละโครงการนะครับมีทีมงานในการวิเคราะห์ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราชื่นชมในโครงการนั้นเราก็ขอเข้าไปชมได้นะครับข้อที่3เลยนะครับที่ดินจัดสรรเนี่ยเอกสารเนี่ยส่วนใหญ่นะครับคือทีมงานเขาเนี่ยจัดการเรื่องเอกสารไว้หมดแล้วนะครับก็คือเป็นแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้แล้วนะครับมันไม่เหมือนกับการที่ไปซื้อกับชาวบ้านนะครับบางคนมีการครอบครองถึง6คนก็มีบางคนมีการครอบครองถึง10คนก็มีบางคนตายก็มีต้องไปขอมรดกจากลูกอีกนะครับนี่คือข้อดีอันดับ3เลยนะครับของการซื้อที่ดินจัดสรรคือสามารถโอนถ่ายจากเจ้าของเนี่ยไปหาลูกค้าได้ทันทีนะครับข้อที่4เลยนะครับที่ดินจัดสรรแล้วส่วนใหญ่แล้วนะครับราคามันน่าจับต้องได้ครับสมมุติว่าที่ดินแปลงนี้ไร่ละ1 ล้านแต่มีอยู่50ไร่แต่เรามาซื้อ1,200,000 บาทอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถจับต้องจ้องได้นะครับเพราะว่าก็จะมีโครงการอะไรที่ทางนักพัฒนาทีมงานทางอสังหาเขาจะพัฒนาเข้ามาอาจจะมีสายไฟมีถนนมีอะไรเข้ามานะครับมันก็จะเป็นโอกาสของลูกค้าที่ไม่มีมากถึง50ล้านแต่ก็ซื้อในราคา1 ล้าน 2ได้อย่างเงี้ยนะครับครับข้อที่5เลยนะครับ ข้อที่ 5 เลยนะครับจำเป็นเลยครับ เอกสารชัดเจนครับ เอกสารส่วนใหญ่จะชัดเจนนะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่มีแบบไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ดินจัดสรรเนี่ยเอกสารจะชัดเจนเสร็จสรรพหมดแล้วนะครับทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจครับ ก็เราก็ต้อง ไปสังเกตกับทีมงานนั้นนะครับ ว่ามีศักยภาพแค่ไหน หรือว่า บุคคลคนนั้นนะครับเขามีศักยภาพในการดำเนินเรื่องการเอกสารได้แค่ไหนด้วยนะครับ เพราะว่าการที่จัดสรรมาแล้วนี่ส่วนใหญ่มันผ่านการวิเคราะห์มาหลายชั้นมากครับ มาหลายชั้นผ่านการทีมงานผ่านหลายๆอย่างมาครับก่อนที่จะมาจัดสรรนะครับ นี่ผมก็มาบอกข้อดีให้ทุก ลูกค้าหรือว่าคนกำลังติดตามผมนะครับ ได้รับชมรับฟังนะครับว่ามันมีดีอย่างไรเสียอย่างไรนะครับ ข้อเสียเลยก็ข้อเสียของที่ดินจัดสรรนะครับ ส่วนใหญ่จะน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ อาจจะน้อยนี่หมายถึงว่าบางทีมงานไปเจอทีมงานที่ไม่ การวิเคราะห์ไม่ดีพออย่างเงี้ยก็จะไปซื้อ ที่ดินที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลายนะครับ ผมก็มาเล่าให้ลูกค้าได้ฟังนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมเซียมอสังหานะครับ อย่าลืมติดตามเพจนะครับ บริษัทดีจริงแลนด์ยูนิตนะครับ ขอบคุณนะครับ